มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วตามมาแล้วครับ อัปเดตสต็อกรถบอดี้เกรด A รถกระบะยกสูงที่สำคัญเรทดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สอง บาทกว่า และรับประกันซ่อมศูนย์ให้ถึง สี่ ปี ไปดูกันเลยครับ รถคันแรกครับ เป็นกระบะ สี่ ประตูยกสูง เป็น Ford Ranger สองจุดสอง เอ็กซ์ แอล ที Double Cab Highlander ปี สองพันสิบแปด สีขาว ปกติราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แต่วันนี้ขายเพียงแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ รถคันที่ สอง ครับ เป็นกระบะแคปยกสูงเกียร์ธรรมดา เป็น Toyota Revo สองจุดสี่ Smart Cab Prerunner ปี สิบแปดจุดหนึ่งเก้า สีเทา ปกติราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท แต่วันนี้ขายเพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ รถคันสุดท้ายครับ เป็นกระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ที่สำคัญเลขไมล์เพียงแค่ หมื่น โล เป็น Mitsubishi Triton สองจุดสี่ Ultra Plus ปี สองพันยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ สีเทา ปกติราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท แต่วันนี้ขายเพียงแค่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ รถทุกคันรับประกันให้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมที่สำคัญและดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สอง บาทกว่า และรับประกันซ่อมศูนย์ได้ถึง สอง ปี สาม ปี และ สี่ ปี สนใจรถติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หากคุณหารถรุ่นนี้อยู่ รถเหล่านี้ไม่ควรพลาดครับ อย่าลืมโทรมานะครับ